สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมดอกทิวลิปและดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ปลูกได้ในเมืองไทยแล้วก็มีชมได้ตลอดทั้งปีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์เลิศพนานุรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในจะมีเจ้าหน้าที่เอาบัตร visitor มาให้เราติดอยู่ที่เสื้อนะคะ จากจุดที่จอดรถนะคะ จะมีสะพานนะคะให้เราเดินเพื่อเชื่อมต่อไปที่อาคารนิทรรศน์พรรณพฤกษาค่ะ ระหว่างทางที่เดินไปนะคะ ต้นไม้สองข้างทางก็จะเป็นต้นเสม็ดขาวและเสม็ดแดงค่ะ ลืมบอกไปค่ะ ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นของบริษัท PTT LNG นะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมได้ฟรีวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงตัวอาคารที่จัดแสดงดอกไม้เมืองหนาวแล้วนะคะ อาคารนี้เรียกว่าอาคารนิทรรศน์พรรณพฤกษาค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Flora Exhibition Hall เดินเข้าประตูมาเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ห้องนิทรรศการกันก่อนนะคะ ซึ่งจะมีการบอกที่มาของการสร้างโดมแห่งนี้ แล้วก็การปลูกต้นไม้ดอกไม้เมืองหนาวค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่ห้องที่จัดนิทรรศการอธิบายเรื่องก๊าซ LNG นะคะ ก๊าซ LNG ก็คือก๊าซธรรมชาติเหลว เดี๋ยวเราจะทำตามคำอธิบายที่เขาเขียนไว้นะคะ ให้เรายืนตรงจุดที่เขากำหนดไว้นะคะ แล้วใช้นิ้วชี้นะคะ ลากไปที่คำถามที่เราต้องการคำตอบ แล้วเดี๋ยวเจ้าเครื่องนี้ก็จะอธิบายให้เราฟังค่ะ ออกจากห้องนิทรรศการมาแล้ว ตอนนี้เราจะไปชมดอกไม้กันนะคะ สิ่งแรกที่เห็นหลังจากเดินผ่านประตูออกมานะคะ ก็คือสวนน้ำตกขนาดย่อมๆได้ยินเสียงน้ำตกและสดชื่นมากๆค่ะ มีเสียงเพลงบรรเลงเบาๆด้วยนะคะ หลังจากผ่านโซนน้ำตกมาแล้วนะคะ เราจะเดินเข้ามาอีกโซนหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของสวนดอกไม้เมืองหนาวค่ะ อาคารนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นโดม โดยที่พื้นที่ชั้นล่างนะคะ จะเป็นที่จัดแสดงหรือว่าที่ปลูกดอกทิวลิปหลากสีนะคะ แล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวต่างๆ การปลูกดอกทิวลิปแล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวต่างๆ ที่นี่นะคะ ได้มาจากการนำพลังงานความเย็นเหลือใช้ จากกระบวนการแปรสภาพก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่าก๊าซ LNG มาใช้ในการปลูกไม้เมืองหนาวค่ะ ดอกทิวลิปที่นี่เยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็มีหลายสีมาก สวยงามมากๆค่ะ นอกจากดอกทิวลิปแล้วก็ยังมีดอกไม้เมืองหนาวอื่นๆอีก ทางสถานที่เนี่ยเขาจะมีป้ายชื่อดอกไม้หรือว่าพันไม้เนี่ยปักบอกกับนักท่องเที่ยวไว้ด้วยค่ะ เช่น ดอกทิวลิปซึ่งจะมีหลากสีมากๆนะคะ แล้วก็มีไฮเดรนเยีย ทิวบอรัส บีโกเนีย แล้วก็อื่นๆอีกค่ะ สวนดอกไม้ที่นี่เนี่ยเขามีให้ดูทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็อุณหภูมิในโดมเนี่ยจะประมาณ 14-15 องศา เย็นสบายค่ะ แต่ถ้าสำหรับบางคนที่เป็นคนขี้หนาวเนี่ยเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยก็ดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟเล็กๆนะคะ ก็ให้นั่งจิบกาแฟชิลๆในสวนดอกไม้ค่ะ ตรงที่จัดแสดงดอกไม้เมืองหนาวนะคะ จะเป็นบริเวณชั้นล่าง ส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นที่ทำงานของพนักงานบริษัทนะคะ ซึ่งคนนอกก็จะเข้าไม่ได้ ตรงกลางเนี่ยนะคะก็จะเป็นลิฟต์แล้วก็มีบันไดขึ้นไปที่ทำงานของพนักงานของบริษัทนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะคะ ตรงมุมนี้ก็จะมีแจ้งนะคะว่าอุณหภูมิเนี่ยประมาณ 14-15 องศาค่ะ ถ้าใครมีโอกาสผ่านไปที่จังหวัดระยอง อย่าลืมแวะไปชมดอกไม้เมืองหนาวกันนะคะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ